กลับมาพบกันนะคะในช่วงที่ สี่ ของรายการ Giff me five ค่ะพี่ตั้มคะ
ครับคุณมด
ในช่วงนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและเพื่อผิวพรรณของเราที่เราคุยกันไปแล้วแหละพี่ตั้มว่าแบบให้มันขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
วันนี้เราคุยกันสองคนเรียกว่าจะไม่หนำใจค่ะวันนี้เราเชิญแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ
ครับ
คุณเป้ค่ะพนิดาบริสุทธิ์มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเป้ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับน้องเป้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้ม
ต้องก่อนอื่นต้องถามคุณเป้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ยน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคุณเป้
ครับ
น่าสนใจมากเพราะว่า
เกี่ยวกับความขาวยังไงอืม
เพราะว่าเขาขายดีอย่าง
เออ
ขายด
ยาวนาน
เออ
ี
อยู่กับกิฟฟารีนเรามานานแล้วแต่ว่ายังขายดีอยู่
ครับ
เขาขายดีเนี่ยแปลว่ามีคนใช้แล้วดีจริงอะพี่ตั้มเขาก็ใช้
ครับ ครับ
ใช่
ไปเรื่อยมีคนใช้เยอะแปลว่าดีจริง
ถูกต้อง
ติดใจ
เออ
ติดใจแล้วใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยเรียกว่าชุดอะไรคะคุณเป้
สนใจละ
เป็นชุดเพื่อความขาวโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ชื่อของเขาก็คือชุด White Teeth นั่นเองนะคะ
White Teeth เออ
White Teeth
ชื่อก็แปลชัดเจนแล้ว White
ใช
ชัดเจน
Teeth
่
ค่ะ
อืมขาวเถอะนะ
<laughs> ข่าวชนะ
ประมาณนั้น
<laughs> ขาวเถอะนะ
ครับ
เจ้าขาว
ผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยโอ้โหเห็นว่ามีหลายตัวเลยนะคะคุณเป้ทุกตัวเนี่ยมีส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมที่เหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์ในชุดนี้ที่เป็นคอนเซปต์ของเขาเลยก็คือสารสกัดจากชะเอมหรือ licorice
ครับ อืม
ชะเอมเนี่ยนะคุณเป้
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
ก็คือเป็นสารสกัดที่ช่วยให้ผิวขาวขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
ลดการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ในการสร้างเม็ดสี
อื
ค่ะ
นะคะเป็นสารสกัดที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานและ
ม
อืม
ครับ
นะคะเขาออกฤทธิ์ดี
ครับ
นะคะ เราเลยใช้กันมาอย่างยาวนาน เราจึงมั่นใจในตัวเขาได้เลยนะคะ
อืม
ว่าสารสกัดจากชะเอมเนี้ยช่วยผิวขาวขึ้นได้จริง
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเขายังมีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยบำรุงผิวด้วยก็คือ lactic acid นะคะ
ค่ะ lactic acid
อืม
ค่ะเป็นกรดอ่อนๆ
อืม
อยู่ในกลุ่มของ เอ เอช เอ ตัว
อืม
ครับ
นี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยนะคะ
อืมอือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวไปในตัวด้วยค่ะ
อ
ครับ
ื
นี่คือคอนเซปต์หลักๆของชุดนี้
ม ค่ะ
อืม
นะคะ
ผลิตภัณฑ์ชุดนี้มีกี่ตัวคะคุณเป้
ครับผม
มีเยอะค่ะ มีมากกว่าที่เอามาโชว์อีกนะคะ
อ๋อมีเยอะกว่านี้อีกโอ้โหนี่ก็เยอะแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
นี่แค่นำมาบางส่วนครับ
เรียกได้ว่าครบชุดครบวงจรเพื่อ
อืม
ครับ
ทำให้ผิวขาว
ครับ
เออเรามาดูทีละตัวเลยดีไหมพี่ตั้ม
นะคะ ทีละตัว
ได้เลยครับ
ค่ะ
เริ่มต้น
เชิญเลยครับน้องเป้ตัวไหนก่อนครับ
ตามขั้นตอนตามขั้นตอนที่เราบำรุงผิวในชีวิตประจำวันเลยนะคะ
โอเคใช่ครับ
ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
White Teeth Whitening Facial Foam
อื ม
Facial Foam ตัวนี้ครับผม
นะคะตัวนี้ค่ะ ใน Facial Foam เนี้ยก็มีชะเอม แล้วก็ Lactic Acid อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
อ่า
ก็เวลาเราใช้ก็บีบเนื้อครีมเนื้อเนื้อโฟมเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่มีลักษณะคล้ายๆครีมเนี่ยลงบนฝ่ามือก่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ให้เกิดฟองนิดหน่อย
ครับ
นะคะเอาให้เกิดฟองแล้วก็
ค่ะ
ครับ
อ่า
สามารถล้างหน้าได้ตามปกติเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับใช้บ่อยแค่ไหนครับเช้าเย็นพอไหม
ใช้ ใช้ได้เช้าเย็น
เช้าเย็น
เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
พอ
มันมันมันเขาเรียกว่า คือโฟมล้างหน้าบางบางรุ่นน่ะหรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยค่ะคุณเป้ล้างปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาชะล้างไขมันหรือมอยเจอไรเซอร์บนใบหน้าออกไปด้วยอันนี้เนี่ยเป็นแบบนั้นไหมคะ
ครับ ครับ อืม
อันนี้เขามี lactic acid ด้วย
อืม
อา
นะคะ lactic acid ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้ไปผลัดเซลล์ผิวอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เขายังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ด้วย
อื ม
ใช้ได้เป็นประจำเช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับ
ใช้ได้ทุกคนไหมคุณเป้
ใช้ได้ทุกคนค่ะ อันนี้
ไม่แพ้ใช่ไหมคือบางทีฟังแล้ว
ครับ
อืม
ชะเอมเทศมันดูเป็นแบบสมุนไพรนิดนึงอะ
สุภาพบุรุษก็ใช้ดีนะบอก
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้
เหรอพี่ตั้ม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะ ในเรื่องของการแพ้เนี่ย ชะเอมเราใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
นะคะไม่แพ้แน่นอน
อืม
อืมครับ
แล้วอย่างที่พี่ตั้มบอกคุณผู้ชายก็ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายเขาเรียกว่ารักษาผิวมากกว่าผู้หญิงอีก
ครับ
อืม
ในบางคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตลาดกลุ่มนะ
ใช่
ผู้ชายนะ
ใช
ต้องการค่วามหล่อเหลามาแรงมาก
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เวลาเรานำเสนอ
อืม
ผลิตภัณฑ์เนี่ย บางทีเราลืมนึกไปว่าผู้ชายเขาก็ใช้ ผู้ชายเขาก็อยากขาว
ครับ
นะคะ
อืมผู้ชายก็
ครับ
เดี๋ยวนี้
อยากดูดี
ใช่
ถูกต้อง
เออค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ พอเราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จนะคะ
ค่ะ
เราจะมีตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์พิเศษเลย
อืม
อืม
นะคะก็คือ
ครับ
Whitest Whitening Milky Lotion
Milky Lotion
Milky Lotion
ค่ะเป็นโลชั่น
ครับ
อืม
สำหรับเช็ดผิวหน้านะคะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอา Milky Lotion เนี้ยหยดใส่สำลี
ครับ
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วก็มาเช็ดผิวหน้าได้ตามปกติ
อืม
นะคะ เป็นการปรับสภาพผิว
ครับ
ให้เหมือนกระจ่างใสมากขึ้น
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการลงตัวบำรุงผิวตัวอื่นๆต่อไป
ครับ ครับช่วยลดความมันไหมคืรับ
อ
หรือช่วยด้านใดบ้าง
ม
อ่าใน Whitest Whitening Lotion เนี่ยนะคะนอกจากชะเอมแล้วก็ตัว
ครับ
lactic acid ที่เราใส่ไปแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
ยังมีสารสำคัญอื่นๆอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกบัว
ค่ะ
ครับ
ที่เป็น
อืมเออเพิ่งเคยได้ยินสารสกัดจากดอกบัวค่ะแล้วไงต่อ
อืมครับ ครับ
ค่ะเป็น antioxidant
อ้อ
อืม
นะคะ ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวต้านต้านผิวจากอนุมูลอิสระต่างๆ
ครับผม
ให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วยังมีเจ้าตัว chamomile extract
อืม
ตัวนี้ค่ะ
อืม
อย่างที่พี่ตั้มบอกคือเขาจะช่วยปลอบประโลมผิว
อืม
นะคะ ช่วยกระชับผิวให้ดูเหมือนเต่งตึงมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
เออ
แล้วก็
เรียกว่าไปช่วยกระชับรูขุมขนไหม ใช่ไหมครับ
ใช่กระชับรูขุมขนได้นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้น
ค่ะ คุณเป้จากชื่อเขาบอกว่าเป็น Milky คือเขาเป็นโลชั่นน้ำนมถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
จะทำให้เรารู้สึกเหมือนเหนียวเหนียวหน้าไหมอะคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำนมเขาจะเป็นน้ำนมที่แบบค่อนข้างเหลว
อืม
จะเป็นแบบ
ค่ะ
ต้องเช็ดใช้สำหรับเช็ดหน้าค่ะ ต้องหยดใส่
อืม
อืม
สำลีถึงจะเช็ดได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ ทีนี้พอเช็ดไปแล้วมีคนถามว่าต้องล้างน้ำออกไหม
อืม
เออ
ก็คือไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องเลย
นะคะ
อืม
เช็ดแล้วบางทีเราอาจจะใส่ใส่หยดใส่ฝ่ามือ
แตะ
เพิ่ม
เติม
ก็ได้
เติมด้วย
แตะเติมบริเวณที่เราอยากบำรุงเป็นพิเศษ
เออ
บริเวณที่เราอยากปลอบประโยนเป็นพิเศษก็
ค่ะ
ครับ
แปะมาบำรุงที่หน้าได้เลย
ครับ เช่นส่วนไหนบ้างครับ
นะคะ
ส่วนที่เป็นสิวหรือส่วนที่เป็นฝ้าหรืออะไรไหม
ส่วนที่เป็นสิวอย่าไปโดนมัน
อ๋อ
เออเว้น
นะคะ
ไม่ใช่นะ
ไว้
เว้นไว้
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่โดนแดดจัดๆอะค่ะ
อืม
ตรงบริเวณโหนกแก้ม
อืม โหนกแก้ม
ครับ
นะคะ ตรงนี้เราเอ่อเหมือนกับจะถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ได้เยอะกว่าตรงอื่น
ครับ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้ไปเช็ดได้เลย
ค่ะ
ครับผม
ใช้ได้ทั้งตอนกลางวันหมายถึงตอนตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนใช่ไหมคะคุณเป้
ก็ได้ก็ได้ บางคนอาจจะใช้แค่ตอนก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้
อืม
นะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าตอนเช้าบางคนรีบไงไม่มีเวลาสำหรับเช็ดหน้า
ครับ
ตื่นมาก็สายแล้ว
ใช่นะ
อืม
ค่ะ
คะอาจจะใช้ตอนกลางคืนอย่างเดียวก็ได้
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นล่ะคะคุณเป้
ค่ะ หลังจากนั้น
สองตัวผ่านไปแล้วครับ
อ่าเราเปิดผิวและเตรียมพร้อมผิวเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็มาลองนึกถึงในตอนเช้าดีกว่า
อืม
นะคะเราก็จะต้องลงครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารกันแดดถูกต้องไหมคะ
ครับ
อืมใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของกิฟฟารีนเราในชุดไวทิสเนี่ย ก็จะมีกันแดดอยู่สองตัวด้วยกัน
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะเอ่อจะแบ่งแยกตามลักษณะของสภาพผิว
อืม
ค่ะ
ถ้าใครผิวแห้ง
ครับ
อืม
นะคะ
สำหรับคนผิวแห้งก่อนเป็นตัวไหนครับ
สำหรับคนผิวแห้งก่อนก็จะเป็น White Whitening Sunscreen Cream
เป็น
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 ครีม
ครีม
ครีมซึ่งจะช่วยเพิ่มน้ำมันในการบำรุงผิวหน้าเข้าไป
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นะคะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนประกอบก็คืออย่างที่บอก
อืม
lactic acid แล้วก็
ครับ
ค่ะ
เจ้าชะเอม นอกจากตัวชะเอม แล้วก็ lactic acid ที่เป็นสารสำคัญแล้วนะคะ เขาก็
ค่ะ
ครับ
ยังมีสารกันแดดที่สามารถป้องกันได้ทั้งรังสี
อืม
ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บีด้วย
เพราะว่าเป็นเป็นเป็น day นะใช้สำหรับตอนกลางวัน
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ครับ
อันนี้เขาเคลม เอส พี เอฟ อยู่ที่ เอส พี เอฟ สามสิบ
สามสิบก็
สามสิบ
นะคะ
โอเคนะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในตึกนะ
ก็พอแล้วถ้าพูดถึง ทั่วไปในออฟฟิศออกไปตอนกลางวัน
ใช่ ใน
อืม
บ้าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะออกแดดก็ค่อยเติมเพิ่มก่อนก่อนออกแดด สามสิบ นาทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนืที่ต้องโดนแดดจัดๆ
อ ม
ครับ
จริงๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้สำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งไปแล้ว
ผิวแห้ง
นะ
ค่ะ
ไปละครับ
ต่อไปก็เป็นผิวหน้ามัน
ครับ
ค่ะ
ผิวหน้ามันจะใช้ครีมไปก็อาจจะไปเพิ่ม
ลำบากนะมันเป็นสิวนะเออ
ใช่เพิ่มน้ำมันบนใบหน้า
ครับ
ค่ะ
นะคะ เราก็ออกแบบเจ้าตัวนี้ค่ะ Giffarine White Whitening Sunscreen
โลชั่น
เป็นโลชั่น
Lotion
เอ
เอส
match กับผิว
อ
พีเอฟ
มัน
เอสพี
ต้องใช้โลชั่น
ใช่ค่ะ
เอส พี เอฟ เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้ เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
อืม
ถามว่ามันน้อยกว่าแต่เพียงพอไหมก็ถือว่าเพียงพอนะคะ
อืม อืม
อืม ค่ะ
ตัวนี้เอ่อเขายังมีสารสกัดสารสำคัญนอกจากเอ่อจะสองตัวที่บอกไปแล้วเขาก็ยังมีพวกวิตามิน
ครับ ครับ
อี ช่วยบำรุงผิวด้วยนั่นเอง
อืม
อืม
นะคะ
คือเลือกได้หลายอย่างในการบำรุงผิวอะพี่ตั้ม
ใช่
ค่ะ
บางทีมันมีหลายสารหลายองค์ประกอบที่จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ ครับให้เหมาะกับผิวพรรณของเรา
ค่ะ
ใช่
นะครับทั้งเซตนี้ให้พร้อม
อันนี้คือ part ตอนกลางวัน
ครับ
ถามคุณเป้เพิ่มเลยค่ะว่าสมมุติว่าเราทาตัว
ใช่
day lotion หรือว่า day cream ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราไปคว้าครีมกันแดดโดยเฉพาะเนี่ยทาทับลงไปอีกได้ไหม
อืม
ได้
เออ
ได้เลยนะคะเพราะว่าอ่ะเราเติมตัวนี้เติมสารสกัดจากชะเอมไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยให้ผิวขาวแล้ว เรายังอยากป้องกันแสงแดดเพิ่มเติม
ค่ะ
เราก็ใช้กันแดดที่เราคู่ใจที่เรา
อืม ค่ะ
ครับ
มีอยู่ในกระเป๋าคู่ใจไว้ก็
ครับ
ค่ะ
มาเติมเพิ่มเติมได้
อาจจะเป็นเซตของ Giffarine เซตอื่นๆที่เราใช้
อืม มันไม่มันไม่มัน
ใช่
ประจำมาเสริมได้
ไม่ตีกันใช่ไหมคุณเป้
ไม่ตีกันแน่นอน
ครับ
เออ
นะคะ
เราพูดถึงว่าพอมันมีพวกสารกันแดดอย่างเงี้ยค่ะดูในกลุ่มของที่เราทาใช้ตอนกลางวันนะนะคะพี่ตั้ม
ค่ะ
ครับ
พวกสาร เอส พี เอฟ พวกเนี้ยแพ้ไหม
อืม
อืม
มีโอกาสแพ้บ้างไหม
อ่า
หรือเราใช้สารประกอบอะไรยังไงที่ลดการแพ้ไหมครับ
ค่ะ ในอันนี้นะคะ ในชุดนี้เนี่ยเราจะใส่น้ำหอมอยู่น้อยมาก
อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการตัดตัวที่จะก่อให้เกิดการแพ้ออกไปแล้ว
คนส่วนใหญ่แพ้น้ำหอมใช่ไหมคุณ
อืม
ใช่
เป้อ๋อ
ก็เลย ก็เลย อ่ะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่แพ้ แต่บางคนที่เซนซิทีฟ อย่างที่บอก
ค่ะ
อย่างที่เราท่องกันเป็นประจำเลย ก็คือไม่มีสารตัวไหนที่ไม่ทำให้เกิดการแพ้ ถูกไหมคะ
ครับ
อาจจะ
เออ
มีการแพ้เกิดขึ้นเล็กน้อยในสำหรับบางคนที่เขาแพ้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแต่ว่าจะไปโดนใคร
ครับ
ใช่ แล้วแต่แจ็คพอต
แต่โอกาสเนี่ยน้อยมากแหละสำหรับองค์ประกอบของเซตนี้
ค่ะ
ใช่
ครับ
แล้วเหนียวไหมพอพูดเป็น
ก็
เอส พี เอฟ เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เหนียวไหมคุณเป้
ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเนื้อครีมเองนะคะ
ค่ะ
เนื้อ อย่างที่บอกเนื้อครีมมันจะหนักถูกปะ แต่ทีนี้พอเราใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหนียว
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าเขาออกแบบมาว่าให้มันสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่าง
อืม ครับ
อ
รวดเร็วนั่นเอง
เหืมาะกับคนไทยและคนเอเชียพูดง่ายๆ
ม
อากาศอย่างบ้านเราหรืออากาศอย่างตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เอ อี ซี ก็กำลังจะเปิดเนี่ยรอบๆเพื่อนบ้านเราใช้ได้หมดว่างั้นเถอะ
ใช้ได้หมดเลยนะคะทีนี้เขาถามว่าถ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้า ถ้าใช้แค่ตัวกันแดดที่เขาใช้แต่ไม่ใช้กันแดดของ Whitist ในชุดนี้ได้ไหม
อือฮึอืม
อืม
ก็อาจจะขาดคุณสมบัติในการเป็นสารที่ช่วยในการทำให้ผิวขาวของชะเอมไป
ครับ
อืมก็ไม่ได้
ครับ
นั่นเอง
รับคุณประโยชน์จากชะเอมหรอกว่าง่ายๆ
ใช่
ใช่
เธอะอ่
ใช่ ใช่
นะคะ เพ
าค่ะ
ครับ
ราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็นชุดจะดีสักกว่า
ครับ
อ่าตอน
ครับ
นะคะ
กลางคืนล่ะคะอันนี้ตอนกลางวันจบละตอนกลางคืน
อ่า ตอนกลางคืนเราใช้โฟม เสร็จแล้วเราเช็ด
มิลกี้อ่า
อ่า
ครับ
ค่ะ
เช็ดด้วย Milky Lotion เสร็จแล้ว เราอาจจะมีการบำรุงผิวเฉพาะจุดเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
เฉพาะจุดได้ด้วยเหรอโอ้ค่ะ
ค่ะก็จะมี เอ่อ เจ้าตัว Whitist Spot Corrector
อื
นะคะ
อืม ครับผม
ม
อันนี้ก็จะช่วยให้ เอ่อ บริเวณฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้น
สปอร์ต
ระบุลงไปเลยว่า ตรงไหน
Spot Corrector บอกแล้วล่ะ ช่วยดูแลเฉพาะจุด
ใช่
ครับ
คือมันเข้มข้นกว่าเหรอคะคุณเป้
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนกับ
อืม
ออกฤทธิ์ได้ตรงจุดมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วทาทั่วหน้าได้ไหมอ่ะพอ
สารสำ
อืม
พอมันเข้มข้นปุ๊บบางคนบอกว่าดีเลยฉันอยากจะให้มันขาวมากๆทาหมดเลย
ขอเลยขอเต็มเต็ม
ทาทั่วหน้าเนี่ยก็อาจจะได้แต่เปลือง
อืม
นะคะ เพราะว่า
โอเคถ้ารวยก็ไม่เป็นไร
อันนี้มันเข้ม
โอเค
นะ
ข้นจริงๆเออถ้ารวยเนี่ย
ครับ
หรือว่าถ้ามีหลายๆจุดที่ที่เป็นกังวล
ทาทั่วหน้าคุ้มกว่า
ครับ
อ่าก็ทาทั่วหน้า
เออก็ได้เหมือน
แต่ก็
ก็ได้
กัน
แนะนำเบื้องต้นให้ทาเฉพาะจุด
ทาเฉพาะจุด
ครับ
อ่า
ในสำหรับการบำรุงทั่วหน้าเนี่ยเราก็มี
อ่าค่ะ
นะคะนั่นก็คือตัว Night Cream
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตัว Night Cream เนี่ยเราจะ นอกจากการที่จะบำรุงให้ขาวอย่างเดียวแล้วเขายังมีคอลลาเจน
ค่ะ
อ้
ค่ะ
แล้วก็ไฮยาลูรอนเข้าไปอีก
าว ครับ
โอ้ครบเลย
นะคะ
โอ้โฮครับ
ใช่เรียกว่าดูแลเรื่องริ้วรอยได้อีกด้วย
ค่ะ
ครับ
อืมคอลลาเจนก็ให้เต่งตึงเนอะ
นะคะ
ครับ
ไฮยาลูรอนก็คือไปลดริ้ว
ใช่
ดูแลอุ้มน้ำ
รอยเรื่องร่องตื้นเลยก็ว่ากันไป
ใช่
ใช่
เออ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเรียกว่าครบถ้วนเลยคราวนี้ถามการใช้นิดเดียวค่ะว่า Spot Corrector กับตัว
ครับ
Night Cream เนี่ยลงอะไรก่อน
ครับ
ลงเฉพาะจุดก่อน
ลงเฉพาะจุดก่อน
ลงเฉพาะจุดแล้วต้องทิ้งไว้แป๊บนึงไหมเพราะทันทีที่เราลงเฉพาะจุดปุ๊บไปควัก night cream มาทาไอ้ที่เฉพาะจุดมันก็ไปรวมกัน
ใช่ มันจะหลุด
ใช่
นะคุณเป้
ไปไหมใช่
ก็หลุดไปนะคะลงเฉพาะจุดเสร็จแล้วเราก็ให้เนื้อครีมเนี่ยซึม
ครับ
อ
เข้าไปนิดนึงนะคะ
ืม
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยตามด้วย night cream นะคะ
อืมโอ
ค่ะ
อ่ะยังมีอีกตัวหนึ่ง
เค ครับ
เออ
สำหรับคนที่หน้าขาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องตัวขาวด้วย
อา
อ่ะ
เออจริงนะ
เราก็มี body
ใช่
จริง
lotion
ใช่เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
นะเออค่ะ
ค่ะ
ตัวข้าวขาวด้วยตัวไหนครับ
ค่ะ
ค่ะ ตัวข้างหน้าสุดเลยค่ะจะเป็น body
ครับ
อืม
lotion
Body Lotion
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสารสำคัญเราก็ใส่ไปเต็มที่
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ลงได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ
ให้เลือกทาตัวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในชุด
อืม
White Tees ค่ะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่เป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของกิฟ
ครับ
ของ
ฟารีนนะคะได้รับเสียงตอบรับดีมากแล้วก็ได้ผลดีจริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเป้ค่ะหรือคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณเป้ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องเป้ครับครับผมและท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการจะติดต่อพวกเรานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือตำหนิติชมพวกเรานะครับติดต่อได้ที่
ค่ะ
Giff me five at Giffarine Channel dot com ครับ
หรือต้องการชมรายการย้อนหลังนะคะคลิกเข้าไปได้ง่ายๆเลยค่ะพี่ตั้มคะ
ครับผม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ค่ะ
ครับ
หรือต้องการตามไปเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนเพจกันครับ
ง่ายกว่านั้นอีกค่ะเข้าไปใน Facebook นะคะ slash Giffarine Channel dot com นะคะแค่นั้นเองนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ